คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอย ใครไม่อยากโดนสปอย ให้กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเกาหลีที่เพิ่งผ่านมาแค่เพียง สอง ปีเท่านั้น ก็คือเรื่อง Miss Baek หรือชื่อไทย ฉันจะปกป้องหนูเอง ซึ่งนักแสดงหลักในเรื่องนี้ก็จะเป็นนางเอกซีรีส์ สามสิบ ยังแจ๋วของเกาหลี เธอก็คือฮานจีมิน ที่เคยแสดงในเรื่องที่ดังๆเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็น Hyde Jekyll and I ที่ออกอากาศในช่อง เอส บี เอส เมื่อปี สองพันสิบห้า งั้นมาเริ่มสปอยกันเลยดีกว่าครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเบคซังอา หรือมิสเบค ในชีวิตวัยเด็กของเธอนั้นต้องทนรับเรื่องราวต่างๆไว้มากมาย ทั้งถูกแม่บังเกิดเกล้าทำร้าย และเพื่อนร่วมโรงเรียนข่มขืน จึงทำให้เธอต้องตอบโต้กลับ จนทำให้เธอนั้นถูกจับเข้าคุก โดยที่ไม่สามารถเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองได้ถูกกระทำได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะคนที่ข่มขืนเธอนั้น คือลูกผู้มีอิทธิพลในเกาหลี ซึ่งในตอนนั้นตำรวจหนุ่มหรือพระเอก พยายามจะช่วยเธอแล้ว แต่สุดท้ายผู้ใหญ่ของกรมตำรวจก็ยังไม่สามารถต่อต้านอิทธิพลของคนใหญ่คนโตได้ จึงทำให้เรื่องราวของมิสเบคเกิดขึ้น เอาละครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเริ่มสปอยของแท้ หลังจากได้เล่าประวัติคร่าวๆของตัวละครให้ฟัง หลังจากที่มิสเบคพ้นโทษและออกมาจากคุก มิสเบคก็รับทำงานทุกอย่างโดยไม่เลือกงาน และยังไม่ยอมเปิดใจให้ใครทั้งสิ้น ด้านพระเอกนั้นยังคงรู้สึกผิดกับสิ่งที่ไม่สามารถทำให้มิสเบครอดจากการถูกจับเข้าคุกและถูกย่ำยีได้
결혼하자 고.
마누라 누가 엄마는 없다고 했지. 두 번 더 말하면 사백칠십 번이다.
ก็เลยพยายามติดตามมิสเบคเรื่อยมา และได้ขอแต่งงาน แต่มิสเบคกลับคิดว่าสิ่งที่พระเอกทำนั้นเหมือนเป็นการดูถูกตน ในเวลาต่อมามิสเบคออกมาเดินเล่นและได้พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างถนน ด้วยสภาพที่น่าสงสารเหมือนอดอะไรตายอยากมา ด้วยความสงสาร มิสเบคเลยพาเด็กน้อยคนนั้นมากินข้าว และได้พบกับรอยแผลตามร่างกายเต็มไปหมด พอเด็กน้อยคนนั้นอิ่ม ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งหรือแม่เลี้ยง พยายามพาเด็กน้อยกลับบ้าน และบอกมิสเบคทำนองว่าลูกของตนชอบหลอกคนอื่นให้ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ แล้วก็ได้พาเด็กน้อยกลับบ้าน ซึ่งสายตาของเด็กน้อยในตอนนั้น ราวกับว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่ของตน มิสเบคก็ยังคงรู้สึกสงสารเด็กน้อยในตอนนั้น ราวกับว่าตัวเองนั้นคือเด็กน้อยคนนั้น ด้านเด็กน้อย พอถึงที่บ้านก็เป็นไปตามคาด เธอก็ถูกแม่เลี้ยงใจร้ายจับขังไว้ในห้องน้ำทันที ในเวลาต่อมา มิสเบคได้ไปพบกับเด็กน้อยอีกครั้ง ด้วยสภาพเดิมๆ ก็คืออดอะไรตายอยากนั่นแหละครับ ทั้งสองจ้องหน้ากันราวกับรู้ใจกันและกัน และได้พบว่าเด็กน้อยคนนั้นได้ถูกทำร้ายอีกแล้ว
그년이야? 말해. 주미가 그년 짓이냐고!
มิสเบคเลยได้พาเด็กน้อยไปหาอะไรกินอีกครั้ง และได้พาเด็กน้อยไปเที่ยวเล่นที่สวนสนุกด้วยความเอ็นดู
고맙습니다.
ในเย็นวันนั้นมิสเบคก็ได้พาเด็กน้อยมาส่งที่บ้าน พอถึงบ้านของเด็กน้อย เด็กน้อยก็โดนถีบโดยพ่อจอมหัวร้อนทันที จึงทำให้มิสเบคต้องวิ่งขึ้นไปช่วย ขณะนั้นเองแม่เลี้ยงใจร้าย ก็กำลังจะฟาดไปที่เด็กน้อยอีกครั้ง แต่มิสเบคก็พยายามห้ามเอาไว้
하지 마라.
และได้ทำร้ายร่างกายของแม่เด็กน้อย จึงทำให้เรื่องราวไปถึงที่โรงพัก ด้วยความที่มิสเบคนั้นเคยมีคดีติดตัวมาก่อน ก็เลยจะถูกจับขังเข้าคุก แต่พระเอกก็ได้มาช่วยเอาไว้
걔안나 아니, 중부서 있습니다. 뭡니까?
ด้านเด็กน้อยหลังจากที่หนีออกจากบ้านมาถึงสองครั้ง และได้พบกับมิสเบค คราวนี้เธอถูกจับมัดขาและแขนด้วยสภาพที่น่าสงสารสุดๆ และพ่อบังเกิดเกล้าพยายามที่จะฆ่าเธออีก
태어나지 말자고 했잖아. 근데 네가 태어나가지고.
ขณะนั้นเองมิสเบคด้วยความเป็นห่วงเด็กน้อยเลยได้มาหาเด็กน้อยที่บ้านอีกครั้ง เพื่อที่จะบอกลา ซึ่งตอนนั้นตัวมิสเบคจะย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็ได้เคาะประตูอยู่นานสองนาน แต่ก็ไม่มีใครเปิดให้ ก็เลยได้ถอดใจและเดินกลับไป ด้านพ่อของเด็กน้อย ได้ยินเสียงเคาะประตูก็เลยปล่อยเด็กน้อยไป และจับขังไว้ในห้องน้ำอีกครั้ง เด็กน้อยพยายามจะเรียกมิสเบคที่หน้าต่าง แต่ด้วยร่างกายที่โดนทำร้าย จึงทำให้เสียงที่พยายามเรียกมิสเบคนั้น เบาเกินกว่ามิสเบคจะได้ยิน ด้านพระเอกก็ได้มารับมิสเบคเพื่อที่จะไปส่งที่สถานีรถไฟ และในขณะที่กำลังนั่งรถอยู่นั้น มิสเบคได้รู้สึกถึงความผิดแปลกอะไรบางอย่าง จึงสั่งให้พระเอกจอดรถ ตัวมิสเบคก็วิ่งกลับไปหาเด็กน้อยทันที ด้านเด็กน้อยที่เรียกมิสเบคแต่มิสเบคไม่ได้ยิน ก็เลยพยายามที่จะปีนหน้าต่างมาจากห้องน้ำที่ถูกขัง หลังจากที่หนีออกมาได้สำเร็จ ด้านมิสเบคกลับมาพบกับเด็กน้อยและได้พาเด็กน้อยหนีไปด้วยกัน ด้านพระเอกพยายามตามมิสเบคมาที่บ้านของเด็กน้อย แต่ก็ไม่ทัน มิสเบคได้หนีไปกับเด็กน้อยแล้ว ถึงพระเอกจะตามมิสเบคมาไม่ทัน แต่พระเอกก็ได้ถ่ายรูปหลักฐานสำหรับเอาผิดเรื่องที่พ่อและแม่เลี้ยงของเด็กน้อยได้ทำร้ายร่างกายเด็กน้อยไว้ ในเวลาต่อมา พ่อกับแม่เลี้ยงก็ได้คุยกันว่าพวกตนนั้นจะทำยังไงดีกับเด็กน้อย ที่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ รวมทั้งถ้าหาเจอ พวกตนก็คงจะโดนจับติดคุก ในข้อหาทำร้ายร่างกายเด็ก จึงได้คิดแผนการให้พ่อไปแจ้งความจับมิสเบค พ่อของเด็กน้อยก็เลยไปแจ้งความจับมิสเบคในข้อหาลักพาตัวลูก โดยใช้เรื่องที่มิสเบคเคยมีคดีติดตัวเมื่อสมัยก่อนมาเป็นข้ออ้าง และตอนที่พ่อโดนสอบถามอะไรเกี่ยวกับลูก เพื่อเป็นหลักฐานก็ไม่สามารถตอบได้สักอย่างเดียว
아이 키는요?
실종 당시 입고 있던 옷은
잘 모르겠는데.
ตกลงว่ามันเป็นพ่อหรือพ่องกันแน่ครับ โอเค มาต่อกันครับ ด้านมิสเบคที่กำลังพาเด็กน้อยหลบหนี พระเอกก็โทรมาเตือนทำนองว่าอย่าพาเด็กน้อยหนีไปตอนนี้ เพราะมิสเบคกำลังถูกตำรวจตามจับอยู่ แล้วพระเอกก็ไปช่วยมิสเบคไว้ได้ทันก่อนจะถูกจับ พระเอกก็พามิสเบคมาที่บ้านของพี่สาวซึ่งเป็นร้านอาหาร และได้ฝากมิสเบคและเด็กน้อยไว้ให้พี่สาวดูแล โดยบอกว่าห้ามหนีไปไหนจนกว่าตนจะเจอหลักฐานว่าเด็กน้อยไม่ได้ถูกลักพาตัว พระเอกก็สืบสืบไปสืบมาจนพบหลักฐานเข้าจนได้ เป็นกล่องดำที่แสดงภาพว่าเด็กน้อยคนนั้นได้ปีนหนีออกมาเอง ทำให้พ่อของเด็กน้อยที่อยู่ตรงนั้นโดนพระเอกของเราวิ่งไล่ล่าทันที เพราะให้การเท็จ และแย่งโทรศัพท์โทรไปหาแม่เลี้ยง แต่แม่เลี้ยงดันรู้เฉยเลยว่าแฟนของตนต้องถูกจับ ก็เลยถอดแบตทิ้งซะเลย แล้วก็ได้เดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงบ่นกับตัวเองทำนองว่า
고니가 저렇게 망가지지도 않았고 걔만 없었으면 내가 이렇게 바득바득 살지도 않았을 거야.
ก็เลยคิดจะฆ่าเด็กทิ้งให้เรื่องราวมันจบๆไป เลยพยายามตามหาเด็กน้อย โดยใช้โทรศัพท์ของน้องสาวที่เคยทำงานกับมิสเบคโทรไปหาพระเอก แต่โทรศัพท์นั้นดันเป็นของพี่สาวของพระเอก ในบทสนทนานั้นก็มีเสียงของเด็กน้อยพูดขึ้นมาว่า ดังขึ้นมาพอดี จึงทำให้แม่เลี้ยงใช้วิธีเนียนๆหลอกถามที่อยู่ว่าจะไปกินข้าวที่ร้านของพี่สาวพระเอก
들었어요. 한번 찾아뵐까 하는데 거기가 어디예요?
ขณะเดียวกันนั้นมิสเบคก็เห็นว่าเด็กน้อยป่วย เลยไปซื้อยามาให้เด็กน้อยและทิ้งเด็กน้อยไว้ในห้องคนเดียว ด้านพระเอกก็ให้เพื่อนที่เป็นตำรวจอีกคนเฝ้ามิสเบคและเด็กน้อยไว้ ก็ได้เข้าไปตรวจที่บ้านพี่สาวของพระเอก และพบว่าเด็กน้อยได้หายไปแล้ว ใช่แล้วครับ ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กน้อย เด็กน้อยได้ออกไปตามหามิสเบค และก็ได้พบกับแม่เลี้ยงของตน จึงทำให้แม่เลี้ยงพาเด็กน้อยไปเพื่อที่จะฆ่าทิ้ง เพื่อนพระเอกก็เลยโทรบอกพระเอกว่าเด็กน้อยหายไป พระเอกเลยรีบโทรหามิสเบคเพื่อเตือนว่าเด็กน้อยตอนนี้ได้หายไปจากร้านของพี่สาวตน จึงทำให้มิสเบครีบวิ่งกลับมาเพื่อช่วยเด็กน้อยในทันที ด้านเด็กน้อยกำลังจะถูกขวดโซจูฟาดอยู่แล้ว แต่มิสเบคก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน หลังจากนั้นมิสเบคก็พาเด็กน้อยไปหลบในรถ แล้วโยนกุญแจรถทิ้งไป และก็ได้เกิดการซัดกันระหว่างมิสเบคและแม่เลี้ยง มิสเบคโดนเศษแก้วฟาดไปที่หน้าแถวแถวคิ้วซ้าย แล้วแม่เลี้ยงก็วิ่งหนีไป ขณะนั้นเอง มิสเบคกำลังจะวิ่งตามไป แต่เด็กน้อยก็ลงมาจากรถ และตะโกนเรียก
미스백,
ซึ่งผมคิดว่าน้องคงคิดว่าไม่อยากให้มิสเบคเนี่ยได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งไม่อยากให้มิสเบคทำเรื่องไม่ดี แต่ด้านมิสเบคก็ไม่ฟังและบอกให้เด็กอย่ามาหาตนไม่งั้นจะไม่ได้เจอตนอีก
다 신 너 안 본다.
แม่เลี้ยงและมิสเบคได้เปิดฉากซัดกันของจริง ตบกันไปตบกันมา มิสเบคก็เป็นฝ่ายชนะ และกำลังจะจัดการฆ่าแม่เลี้ยง แต่พระเอกที่ตามมาที่หลังก็ได้มาห้ามมิสเบคเอาไว้ มิสเบคสงบสติอารมณ์และเดินออกมา ก็ได้มาพบกับเด็กน้อย และถามเด็กน้อยว่า
이런 나라도 같이 갈래?
가요.
จึงทำให้เรื่องราวแม่เลี้ยงใจร้ายกับพ่อจอมโหดและพี่สาวใจดีของมิสเบคหรือชื่อไทย ฉันจะปกป้องหนูเอง ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องมิสเบคหรือชื่อไทยฉันจะปกป้องหนูเอง สปอยยากมากครับ แต่พยายามสปอยให้ฟังเพราะคิดว่าสนุกมากๆครับ ถ้าใครสงสัยในตัวเรื่องตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้ผมสปอยหนังเรื่องไหนอีก คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ